วันนี้มาหม่ำติมได้ดีครับเด็กๆนะดีๆเลยนะ หม่ำติมเร็วๆหม่ำติมหม่ำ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 ของใครของมันเลยของใครของมันเลย ฮะ โหอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้ยหน้าหม่ำ เอ้ย หน้าหม่ำจังเลย วันนี้หม่าม้าพาน้องมาหม่ำไอติมค่ะ Love you love you เฮ้ยของใครของมันดิของใครของมันดิ ของใครของมันเลย อร่อยไหมครับอร่อยไหม โอ้ทำหน้าอร่อยเลยเด็กๆครับเด็กๆครับฟินเวอร์ทำหน้าฟินเวอร์หน่อยเลย โอ้ยอร่อยจังเลย เด็กๆครับเด็กๆครับดูดูดิดูดิ โอ้นี่คืออันซีน นี่คือเฮียโซ นี่คือออนเซนยิ้มหวาน เด็กๆทุกคนยิ้มหวานหมดเลยหนึ่งสองสามยิ้มหวาน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งยิ้มหวานพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามยิ้มหวาน ออนเซนออนเซนออนเซนยิ้มหวานให้เร็วหนึ่ง มาเรามีแผนการนะครับยิ้มหวานนะคราวนี้ยิ้มหวานนะหนึ่งสองสามยิ้มหวานยิ้ม หวานเบยเบยเบย โอ้ได้เลยครับได้เลยครับคุณตา อ่ะ